ภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ด789ครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาตั้งอยู่ที่ซอยเกาะเรียน23ครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคุณออมครับพร้อมโดยคุณนิพาพันธ์พงษ์สถิตครับดูแลและบริหารงานอยู่พร้อมโดย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ยก3นะครับเป็นคู่รองอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์เอาละครับปักหลักแรกกันแล้วครับรุ่นพี่กางเกงสีแดงครับจากศรีสะเกษครับส่วนรุ่นน้องนี่มวยเข่าแข็งแรงจากนครศรีธรรมราชครับเกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วครับยกนี้
โอ้โหดูครับเพชรโทครับใช้ความสดแล้วครับก่อนขึ้นเวทีนี่เจ้าตัวมั่นใจทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายครับการฟิตซ้อมการเตรียมตัวครับ วันนี้มาดูครับยกนี้นี่เขาแสดงให้เห็นแล้วครับว่าแผนการชกของเขาครับคือการออกมาท้าชนรุ่นพี่ให้ใช้แรงเยอะๆครับเพื่อที่จะเบียดไปปลายแล้วครับ ดูครับจังหวะนี้แลกในครับแม่เพชรโทจับในนี่ดูได้เปรียบครับแต่ว่าจังหวะตีนี่ยังไม่ปฏิปต่อยังไม่ต่อเนื่องแล้วครับเพราะว่าสถานฟ้านี่มีลูกหนักครับคอยขู่ เอาครับเพชรโทไม่สนครับ เลื้อยเข้าไปสถานฟ้าขึ้นคอได้ครับล็อกไว้แล้วก็นี่ครับยกเข่าเสียบแปะไว้ครับให้กรรมการเบรกก่อน
เดี๋ยวต้องติดตามครับคู่นี้เชื่อว่ายืดเยื้อครับยืดเยื้อแบบดุเดือด <laughs> มาคนละซ้ายคนละซ้ายเดี๋ยวต้องดูครับนี่ครับ ล็อกไว้สวยครับ กรรมการแยกก่อนครับ
รักใครชอบใครเชียร์ได้เลยครับ ชอบแบบไหนครับอ้าวเน้นหมัดโอ้ยศอกยัดเข่าขึ้นไปอ้าวมาแล้วครับเก็บยัดมาใกล้ๆใกล้ๆคู่นี้นี่โอ้โหมีสิทธิ์มีโอกาสเห็นเลือดครับจังหวะฟันศอกนี่น่ากลัวด้วยกันครับ
เนี่ยครับโอ้ยโดนขวาครับสถานฟ้าอ้าวบวกขึ้น มาทางด้านของเพชรโทนี่ไม่กลัวแล้วครับรู้อยู่แล้วครับว่าสถานฟ้านี่หนักทั้งหมัดทั้งศอกแต่ว่าดูครับท้าแรกเลยครับ เขาเรียกว่ามีเรื่องแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหไม่กลัวรุ่นพี่ครับดูครับสถานฟ้าโดนรุ่นน้องบดบี้ขยี้แบบนี้ครับระบบหายใจการยืนระยะเป็นยังไง ดูครับต้องออกมายืนห่างๆเล่นวงนอกครับสถานฟ้าจังหวะสองเก็บได้ไหมแข้งซ้ายครับเพชรโทไม่สนครับลุยเข้าไปชวนทะเลาะไปเรื่อยครับให้สถานฟ้าใช้แรงเยอะศอกขวามา
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้อยู่ในช่วงท้ายๆยกที่3ครับ มาแต่ระบบหายใจรุ่นพี่นี่ยังชิวๆครับ มาตอนนี้ชกไปคิดไปเดี๋ยวเอาลูกไหนมาสกัดรุ่นน้อง เนี่ยครับเป็นมวยที่แฟนๆเชื่อถือนะครับไม่ต้องออกเยอะไม่ต้องพร่ำเพรื่อ มาจังหวะนี้ครับ
เลื้อยกันอยู่อ้าวยัดคืนไปครับมาตั้งคาไว้กรรมการเห็นว่าใกล้เชือกแยกอีกครั้งหนึ่งครับ บีบหัวใจครับโอ้เดินชวนทะเลาะอย่างเดียวครับเพชรโทอาศัยความสดโอ้ยซ้ายครับอ้าวแข้งขวาคืนมาเดินหมัดไปเอาแข้งอีกทีหนึ่งครับสถานฟ้าสวนด้วยหมัดโอ้ในช่วงท้ายๆยังบีบ
กรมวยยี่ห้อพรายสาสกุลยิมพร้อมด้วยเพชรยินดีอาคาเดมี่ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อยกที่4ครับ คู่ไฮไลท์ของวันครับแข้งซ้ายเพชรโท เอาเกี่ยวคืนด้วยขวาขวาไปเอาเขี่ยล่างเขี่ยล่างแข้งขวาไปเลยครับโอ้โหคู่นี้นี่วัดดวงเลยครับยกนี้มาปักหลักดวลมาทีต่อทีวัดกันไปเลยใครจะแกร่งใครจะหนักกว่ากันครับ
นี่ครับแม่สถานฟ้านี่ 2-3 ยกที่ผ่านมาครับดูว่าจะออมแรงไว้ยกนี้โดยเฉพาะครับดูครับแต่ว่าทางด้านของเพชรโทนี่ไม่สนแล้วครับเดินเปิดเครื่องเต็มสูบครับเพราะว่าที่ผ่านมา3ยกครับเขาชกอยู่ในแผนอยู่ในเกมแล้วก็ถือว่าทำได้ดีครับเอาละครับลุยต่อเข้าไปเพชรโทครับแต่ว่ายกนี้สถานฟ้าจะเกี่ยวได้จะเอาให้ลงแต่ว่าเพชรโทไม่ลงครับเอาแล้วครับสนุกครับแบบนี้ครับเพชรโทลุยเข้าไปครับแข้งซ้ายสถานฟ้าเกี่ยวเสียบซ้ายขึ้นมาแม่ยกนี้สถานฟ้าทำได้ที่กองเชียร์เสียงดังสนั่นครับดูครับจังหวะประชิดดูดีๆครับศอกมาไหม ศอกยังไม่มาครับ ศอกยังไม่มาก็ต้องลุ้นกันต่อแต่ว่าเพชรโทมีหมัดเอาแล้วครับแม่สถานฟ้าพยายามบวก
โอ้โหนี่ครับมหายกนี้ดุเดือดดุเดือดเอ้าโอ้โหนี่ครับรุ่นพี่สถานฟ้าเปิดเกมเสียบเพชรโทเสียบมาลูกเก่าลูกเหลี่ยมครับ
ใครไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ซ้ายไป วงในไล่แขนเขี่ยล่างแข้งซ้ายครับยังไม่โดนเดินต่อแข้งขวาหมัดสวนไปหมัดมาบวก
อุ้ย
หมัดมาเกี่ยวไปอ้าวล็อกล็อกล็อกบิดไปบิดมาหมุนไปหมุนมา
หมุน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 
อ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมยังตีไม่ได้กรรมการชุมพลแยกก่อนครับ
โอ้โหตีไม่ได้ลูกนี้แต่มันได้เหลี่ยมได้ทรงครับทางด้านของสถานฟ้าเพชรโทลุยแหลกครับเอาความสดบดเข้าไปดูครับทำร้ายเตะขวาเอาแล้วบวกหมัด บวกหมัดแล้วครับท้าบวกท้าแรกเลยไม่กลัวครับเพชรโทบีบเกมเข้าไปหมัดขวาสถานฟ้าโดนศอกขวาแล้วครับจะเอาคืนยังไงสถานฟ้าพยายามจะเกี่ยวนี่ครับหมัดบวกขึ้นไปหมัดมาอีกแล้ว
โอ้โหนี่ครับมาคู่คุณภาพคู่คุณภาพศึกเพชรยินดีนี่ครับรุ่นพี่สถานฟ้ารุ่นน้องเพชรโทโอ้โหนี่ครับมาชกเสร็จเดี๋ยวค่อยขอโทษกันคุณออด
บนเวทีไม่มีพี่ไม่มีน้องเพชรโทโดนยัดเข่าไปหมัดสวนมาเอาสถานฟ้าแข้งไปครับแล้วก็หมัดไปเดินหมัดหมัดหมัดบวกกันใกล้ๆศอกโอ้ยังเหนียวแผลยังไม่มาเลือดยังไม่ออกแต่อาวุธไม่หยุดเลยครับ
โอ้ โอ้ย โอ้โหนี่แหละครับภาษามวยเขาบอกมึงทีกูทีใครดีใครอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังดีทั้งคู่ครับเพราะว่ายังอยู่ด้วยกันแต่ว่ายังไม่แตกครับไอ้ตัดสินรอจ่าอยู่ศอกมาไหมโอ้ยจังหวะนี้ครับโดนเกี่ยวล้มลงไปสถานฟ้า เอาละครับมิตรพิมิตนครครับในหัวมิตรสั่งโบกให้ไปโตเดินครับแข้งซ้ายมารัวๆสถานฟ้าครับเบียดเข้าไปหาจังหวะแล้วครับต่อยหมัดได้ไม่ได้ ปลายยก4ครับ นาทีสำคัญนาทีสำคัญแข้งขวาไอ้แข้งซ้ายของเพชรโทครับสถานฟ้าพยายามจะหาจังหวะต่อยหมัดมันไม่ได้ครับแม่ พักก่อนหายใจหายเดินต่อครับสถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ครับไฟแดง สถานการณ์ก็บีบให้เขาต้องเดินเปิดเกมแล้วครับ ขยับเข้าไปทางเลือกสุดท้ายครับไพ่ใบสุดท้ายก็หมัดกับศอกนี่แหละครับ แล้วก็ที่ผ่านมาครับสถานฟ้าเองก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นหลายครั้งครับจังหวะพลิกเกมแบบเหลือเชื่อนี่มีให้เห็นบ่อยๆครับวันนี้ครับเชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยที่เป็นกำลังใจกับสถานฟ้าทางช่อง True4U 24 ครับก็ลุ้นให้สถานฟ้าได้มีช็อตสวยๆช็อตปาฏิหาริย์แหละครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าเพชรโทจะคุมอยู่ไม่อยู่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่รุ่นพี่แล้วครับฝ่ายแดง ตอนนี้ประสบการณ์ที่มีอยู่นี่ ต้องงัดออกมาแล้วครับตอนนี้สถานการณ์นี่มาเพลียงพล้ำเพลียงพล้ำตกเป็นรองอยู่นิดนึงคุณน็อต
เวลาตั้งรับแล้วเสียวเหมือนกันนะครับคนที่เชียร์เพชรโทครับเพราะว่าเราเห็นเกมบุกของเพชรโทนี่น่ากลัวครับแต่เกมตั้งรับนี่แหมมันก็เสียวเหมือนกันครับเพราะว่าสถานฟ้าเป็นมวยที่ออกหมัดปาฏิหาริย์ได้แม่นด้วยครับ
ดูครับวันนี้จะมีปาฏิหาริย์ให้กับเจ้าแจ็คหรือไม่ครับแข้งขวาไปโอ้โหดูครับแม่เต็มแข้งดีเหลือเกินขวาอีกทีครับติดบังครับเพชรโทนี่มั่นใจแล้วครับดูครับตั้งรับครับเก็บกันบังโต้ครับดูครับมีแข้งซ้ายคอยติดเบรกไว้ วงในก็กดแขนไล่แขนโอ้ยศอกซ้ายสถานฟ้าเกือบไปครับ แม่เพชรโทนี่เห็นครับแต่ก็ต้องดูครับว่านาทีเศษๆที่เหลือตรงนี้ครับ จะป้องกันได้ดีแค่ไหนเพราะดูครับสถานฟ้ายังไม่หยุดครับอย่างที่คุณออสบอกครับหมัดสถานฟ้านี่พลิกเกมเปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลาครับ
ดูเหมือนเพชรโทจะรู้แล้วครับ <laughs> มายังไม่มีช็อตประมาทเลยครับมามือสูงสูงมือสูงสูงหมวกกันน็อก <laughs> อย่าหลุดอย่าหลวมหลุดหลวมนี่พี่แจ็คเห็นช่องนิดเดียวนี่ อาจจะเป็นเรื่องเลยนะครับ
แต่ว่ายกสุดท้ายเพชรโทตั้งรับก็จริงนะครับแต่เนี่ยครับมีอาวุธจุกจิกกวนใจไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้ว่าเก็บอาวุธอย่างเดียวเอาหมัดมาต้องระวังเลยนะครับสถานฟ้าต่อยท้องครับพยายามจะเหวี่ยงครับมาแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่ครับ
เพชรโทคงเห็นแล้วครับคู่ที่ผ่านมาครับคู่คลาสสิกกับเพชรรุ่งครับยกสุดท้ายนี่ตัวนำนี่รับอย่างเดียวครับทำให้พลิกแพ้ในยกสุดท้ายครับยกนี้นี่เพชรโทไม่ได้รับอย่างเดียวครับดูครับมีโต้มีเถียงมีเอาคืนครับเนี่ยครับจุกจิกไปเรื่อย ก็ต้องชื่นชมทางด้านของสถานฟ้าครับวัย35 ปีครับมาต่อกรกับรุ่นน้องมาถึงตรงนี้ครับเหลือเพียง20 วินาทีเศษๆเท่านั้นครับสภาพร่างกายก็ยังยืนหยัดได้ครับดูครับมีจังหวะเร่งให้เห็นด้วยครับดูครับไม่ยอมง่ายๆครับ
ครับมานี่ครับมามีจังหวะหวาดเสียวหวาดเสียวคู่ขี้พลิกไปพลิกมาตลอดครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูตอนนี้มารุ่นน้องเพชรโทบอกสงบศึกสงบศึกมาแต่ดูรุ่นพี่มายัง โอ้หมดยกสุดท้ายนี่แหละครับโอ้เป็นภาพที่น่ารักน่าประทับใจครับ รุ่นน้องเพชรโทไฟเตอร์ muaythai ครับก้มลงกราบคารวะรุ่นพี่สถานฟ้าเสริมพรวิวัฒน์ผลการชกไม่รู้เป็นยังไงนะครับ มาที่มุมน้ำเงินก็มีคุณสุเมธซื่อสัจบงกฎแล้วครับหรือว่าพี่มิตรนครนะครับขึ้นไปรอรับอยู่ฝ่ายแดงก็มีพี่เทพอยุธยาครับ กรรมการชุมพลอินตยศหันไปชูมือให้รุ่นน้องครับฝ่ายน้ำเงินเพชรโทไฟเตอร์ muaythai ครับโอ้นี่โชว์ฟอร์มดีโชว์ฟอร์มสวยเอาชนะรุ่นพี่